โอ้ อันนี้ก็น่าทาน อันนั้นก็น่าทาน อันนู้นก็น่าทาน โอ้โห แต่ถ้าทานหมดนี่ วันนี้อิ่มพรุ่งนี้อดแน่เลยอะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คือบาเล่ไก่ไก่มาเดินเล่นนะคะคุณผู้ชม พอดีว่าก็ยังไม่ได้ทานข้าวเช้าด้วย เจอร้านข้าวราดแกงน่าทานมากเลยค่ะ แต่ถ้าให้ทานครบทุกอย่างที่บาเล่อยากทานสงสัยจะหลายร้อยเลยนะคะ อืม
รับอะไรดีครับ
อ่ะค่ะ สวัสดีค่ะ คือว่าน่าทานมากเลย เอ่อราดสองอย่างนี้ละกันเท่าไหร่อะคะ
สี่สิบเก้าบาทครับ
สิบเก้าบาท อืมแต่อันนี้ก็น่ากิน ถ้าสามอย่างล่ะคะ
สามอย่างก็สี่สิบเก้าครับ
สิบเก้าบาท
ครับ ของเราเป็นข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ครับ ทานได้ทุกอย่าง จนกว่าจะอิ่มครับ
ข้าวแกงบุฟเฟ่ต์
ครับผม
ทานได้ทุกอย่าง สี่สิบเก้าบาท แบบนี้ก็มีนะคะคุณผู้ชม งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปคุยด้วยข้างในได้ไหมคะ เดี๋ยวค่อยมาทานทีหลังค่ะคุณผู้ชม พี่วินสวัสดีค่ะ ต้องขอถามก่อนเลยน่าสนใจมากๆบุฟเฟ่ข้าวแกง สี่สิบเก้า บาท คือทำไมถึงเริ่มต้นเลือกที่จะทำเป็นบุฟเฟ่ข้าวราดแกงอะ
อ่าเนื่องจากของเราเนี่ยมันเป็นร้านอาหารทะเลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ช่วงกลางวันเนี่ย คนไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาทานอาหารทะเลมันต้องใช้เวลานะต้องแกะต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็เลยเอาส่วนหนึ่งเนี่ยมาทำเป็นบุฟเฟ่ต์ข้าวแกง นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นการบริหารวัตถุดิบด้วย คือแทนที่ว่า อ่าเขาเรียกอะไรเหมาโหลถูกกว่าใช่ไหม
ค่ะ
เวลาเราซื้อมาเยอะๆเนี่ยมันก็ได้ราคาถูก เราก็เอาส่วนเนี้ยมาทำบุฟเฟ่ต์
อ๋อ บุฟเฟ่ที่ว่านี่คือเหมือนกับตักได้ไม่อั้นเลยเหรอคะ
ครับตักได้ไม่อั้นจนกว่าจะอิ่มครับไม่มีเวลากำหนดนะครับไม่มีกำหนดเวลาแล้วก็ จะตักราดข้าวก็ได้หรือถ้ามาเป็นกลุ่มเนี่ยจะตักเป็นจานจานใส่เป็นถ้วยๆมาแล้วก็นั่งแชร์กันทานก็ได้ ก็มีหลายคนถามว่าเออเราได้กำไรไหมถามว่าเออมันก็แทบจะไม่ได้กำไรละแต่อย่างน้อยๆมันก็เป็นการอ่าประชาสัมพันธ์ร้านไปในตัวแล้วก็เป็นการบริหารวัตถุดิบอย่างที่
ค่ะ
อ่าบอกตอนแรกนะครับ
โอ้โห คนเดียวเลยเหรอคะ ทานกี่อย่างคะเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ ห้าอย่างครับ
คนเดียวทานไปห้าอย่าง
พอดี ทานกับเพื่อนแต่เพื่อนกลับไปกลับไปก่อน
อ๋อ อ่าค่ะ
ผมก็เลยเหมาหมดเลย
มาทานร้านนี้บ่อยไหมคะ
ก็บ่อยอยู่ครับ
ค่ะ ทำไมคือถึงมาทานร้านนี้
ก็ ถูกครับแล้วก็รสชาติอร่อย
คุณผู้ชมค่ะ กับการทาน แกงจืดลูกรอกครั้งแรกของบาเล่ คือเพิ่งรู้จักแกงนี้ด้วยนะคะ คือรสชาติคล้ายๆกับแกงจืดทั่วไปเลยแต่ว่าจุดต่างก็คือว่าที่เขาเรียกว่าลูกรอกอะค่ะเขาจะแบ่งส่วนทำมาจาก ไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวก็คือจะมีทั้งบางอันที่จะเป็นสีออกเหลืองๆคือไข่แดงก็จะมีอันที่เป็นสีขาวก็คือทำมาจากไข่ขาวกินเข้าไปแล้วเนื้อมันแบบ มันนุ่มๆมากเลยอะคือแบบครั้งแรกที่ได้ทานนะเนี่ย ยอดมาก อืมยังยังสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารค่ะเพราะว่าที่นี่เขามี นี่ขนมหวานด้วย โอ้โหเรียกได้ว่าอิ่มจนแทบลุกไม่ขึ้นเลยค่ะคุณผู้ชมถ้าใครอยากทานข้าวราดแกงแบบอิ่มคุ้มถูกอร่อยก็มาได้เลยนะคะที่ร้านซีบรีดอยู่เลียบคลองประปาสามเสนหลังกระทรวงการคลังแต่ว่าเขาขายข้าวราดแกงเฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นนะคะแต่ตอนนี้บาเล่ขออนุญาตพักถึงพุงสักแป๊บก่อนแล้วกันนะคะพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายโอ้ยแทบอยากจะเลอเลอทัก รักเธอ